ปล่อยผมก็ได้นะปล่อยผมก็ได้อยังได้เมื่อกี้ ปล่อยผมก็ได้
เดี๋ยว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 ปล่อยผมก็ได้นะ
ถ้าจะมัดก็มัดเรียบร้อย ถ้าจะมัดก็มัดให้เรียบร้อยถ้าจะปล่อยก็ปล่อยไปเลย
อ๋อแป๊บนึงค่ะ
ไม่เห็นตาดิ ตอนนี้พี่ก็เนาะเมื่อคืนนอนประมาณตีหนึ่งครับแล้วก็มาตื่นเจ็ดโมงทำบัญชีจ่ายเงินจ่ายเงินบางส่วน แล้วก็มานอนอีกประมาณเก้าโมงถึงบ่ายสอง บ่ายสาม
อ๋อ
ไม่ พี่จะบอกว่าพี่ฝันพี่ฝันว่าหวยออกห้าแปดมันออกจริงๆแต่พี่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าตื่นขึ้นมาไม่มีใครรับแล้ว
ตื่นสวยอ่ะ
มาเอารถมาล้างแล้วก็มามาธนาคารพอ และทีนี้ก็เลยปักหมุดขายบัตรเอ
อ๋อ
บี Story
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีสามพันหนึ่งร้อยคนนะคะ เอ บี Story หนึ่งร้อยยี่
พันหนึ่งร้อย สามพันหนึ่งร้อย
สามพันหนึ่งร้อย สามพันหนึ่งร้อย แมน พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เด้อ แชร์ไปให้โลกรู้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับ อ่า
อืม
อยากสิแบบอยากให้ทุกคนแบบรีบเตรียมตัวกันนะครับซื้อบัตร เอ บี Story รอบนี้คือไม่พลาด
ใช่
เราทำระบบใหม่ก็ ก็ทำตามขั้นตอนก็คือโอนโอนเงินหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งสลิปไปแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มทันที
ใช่ค่ะ
นะครับ
อืมถูกต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น อย่ายุ่งกันค่ะ เอาพระเจ้าคือพิมพ์มันนี่มา
ตอนตอนนี้ในกลุ่มแบบ
มันคืออย่าง สุดปังนี่คืออะไร
อะไร เอามันทำให้เปิดแบบเปิดเปิดการมองเห็นไง
เปิดการมองเห็น เอาข่อยก็รู้เรื่อง
เออแล้วมันทำให้ให้คอมเมนต์มีสีสันด้วยจะลองพิมพ์ จี จี บางทีล่ะ จะลองพิมพ์ จี จี สุดปังเมืองมันสิมียิ่งปืนตุ่มตำตุ่มตำแบบจุดพลุจุดประทัดจุดนี่ เดี๋ยวพี่พิมพ์ พิมพ์ก่อน จี จี นี่ เดี๋ยวพี่จะพิมพ์เลย
อ๋อนี่ไงนี่ไง
จะลองพิมพ์มึง เออนั่นเห็นบ่
นี่ไงนี่ไง
พิมพ์เรามันก็สิจะว่าจะว่าแขนว่าขายังออกมาสวนกัน เห็นไหม
<laughs> จะมาแขนจะมาขาอย่างออกมา อ่ะ เอ้าข่อยแพ้แล้วบอก